เค เอส หนึ่งศูนย์ เอช ของดีของงามค่ายใหม่ Medeli วันนี้นะครับ พร้อมลงแซมและจังหวะนะครับผม อ่า ลูกค้าจองแล้วนะครับผมจากจังหวัดประจวบนะครับ บางสะพานนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับผม เดี๋ยวลงแซมเสียงและจังหวะให้เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเตรียมนำส่ง ให้กับลูกค้าทันทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Medeli นะครับ ลงแซมและจังหวะ เล่นได้เหมือนยามาฮ่า วิธีใช้งานก็คล้ายกันนะครับผม ลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ ใครเอาไปไว้ฝึกไว้เล่นไว้ออกงานตัวนี้ไม่อายใครแน่นอนครับ ด้วยราคาที่จับต้องได้ วัสดุเกรด A นะครับผม จอทัชสกรีนนะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับผม เสียงดีลำโพงนิ่ม แล้วก็มีระบบไฟ รอบทิศทางด้วยนะฮะ รอบตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟก็มีเห็นไหมครับนะ ลำโพงนี่สิบหกวัตต์นะฮะ ดังดีมากนิ่มมากรับเบสได้สบายสบาย นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงแซมเสียงจังหวะนะฮะ สนใจกิ้งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ บริการส่งทั่วไทย นะครับผม กับเจ้า Medeli เอ เค หนึ่งศูนย์ เอช นะฮะ คีย์บอร์ดยุคใหม่ล่าสุดนะครับ sampling เสียงจังหวะ และก็มีระบบบลูทูธนะครับ เสียบไมค์ร้องได้นะครับ เล่น เอ็ม พี สาม ไฟล์เว็บ ได้อย่างสบาย เอ็ม พี สี่ ก็ได้นะครับบลูทูธเชื่อมต่อ ระบบจากมือถือได้ นะครับ ในราคาที่แตะต้องได้ตอนนี้นะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับ กิ่งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับผมขอบคุณครับ